พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ 904 ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีมีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน โดยมีหน่วยราชการในพระองค์ 904 กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน และให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ มีหน้าที่ควบคุมอำนวยการและประสานการปฏิบัติเพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเป็นไปอย่างต่อเนื่องถูกต้องตามพระบรมราโชบายและสมพระเกียรติ ในระยะเริ่มแรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์พื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต เป็นการทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยทหารรักษาพระองค์ข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจหมายถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งในและต่างประเทศที่สมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นยอมเสียสละเวลาแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆปัจจุบันโครงการจิตอาสาพระราชทานมีความเข้มแข็งประชาชนทั่วทุกภูมิภาคได้เข้าเป็นสมาชิกจิตอาสาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ส่วนรวม รวมทั้งมีโครงการเยาวชนจิตอาสา เพื่อเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้วิถีชีวิตพึ่งพาตนเอง ตามแนวพระราชดำริให้แก่เยาวชน ผ่านการลงมือทำ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง สร้างพลังจิตอาสาสู่การพัฒนาสังคม และสร้างเครือข่ายเยาวชน เกิดการเห็นคุณค่าวิถีชีวิตไทย เข้าใจผู้อื่นและพัฒนาตนเอง สู่การมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมส่วนรวม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงเยี่ยมเยาวชนในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา Love Camp Leadership Oneness Volunteer Expert หลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียง ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายรุ่นที่ 1 ณ กรมทหารราบที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เขตบางเขน ซึ่งมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาทั่วประเทศเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 271 คน บางคนเป็นเด็กยากจนที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษา ทำให้ชีวิตตนเองและครอบครัวมีความหวังขึ้นมาใหม่ บางคนเป็นเด็กชาวไทยภูเขาจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เยาวชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด และได้พระราชทานสัมภาษณ์เรื่องจิตอาสา ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา นำมาซึ่งความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างรู้สึกสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยทุกสุขของปวงพสกนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของอาณาประชาราษฎร์ และพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน อีกทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567